พี่ก็ไปแย่งของพร้อมมา
คิดจะคิดมากทำไมอ่ะ
ก็มีแต่จะเอาเปรียบ
พี่ฝากหน่อยแล้วกันนะ
พ่อแม่ก็ไม่กลับมาหรอก
ผมผิดเองครับ
อ้าวพร้อม ไปตลาดมาซื้ออะไรมากินล่ะ
อ๋อซื้อหมูมาครับพี่แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรดีแต่ซื้อไว้ติดตู้เย็นก็ดีเหมือนกันครับจะได้ทำได้หลายๆเมนู
อ๋อดีแล้วล่ะ อุ้ยดาตายจริงเราไปตลาดเนี่ยมัวแต่ซื้อผักลืมซื้อหมูเลยอะ
ทำไงได้ล่ะคะพี่ ก็ผักมันสดนี่น่าซื้อทั้งนั้นเลย
เนาะ พร้อมพี่อะขอรบกวนหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ พี่ขอหมูพร้อมแล้วกันนะ ดูน่ากินดีอะ อ๋อพร้อมผักที่พี่ให้ไปเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษแถมไม่พอแพงด้วยนะ
อ๋อ ก็ได้ครับพี่
อีกเรื่องหนึ่งพร้อมผักที่พี่ให้ไปเนี่ยไม่แน่นะอาจจะแพงกว่าหมูของพร้อมด้วยซ้ำอ่ะ
ครับพี่ ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้จ้า
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณที่ช่วยเหลือผมมาตลอด
พี่หลิวคะพร้อมเขาซื้อหมูมาแค่นิดเดียวพี่ก็ไปแย่งของพร้อมมาทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีเลยนะคะ
โอ้ยดาแกจะคิดมากทำไมอ่ะแกไม่เห็นหรือไงเมื่อกี้พี่ก็เอาผักอะแลกหมูมาไม่ได้เอาของเขาไปฟรีๆซะหน่อยอะ
เห็นค่ะแต่ว่าพี่เนี่ยไม่ควรเอาเปรียบพร้อมแบบนั้นนะคะ
โอ้ยยายแม่พาเอ้ย นี่ดาถามจริงเถอะทำไมแกยุ่งวุ่นวายแบบนี้เนี่ยฮะพร้อมเขาอะไม่เห็นจะพูดอะไรเลย ไปกลับบ้าน โอ้ยขยะก็เยอะเหลือเกิน พร้อม นี่พร้อมไปไหนมาหรอ
อ๋อคือผมเอาถุงขยะไปทิ้งมานะครับแล้วพี่ล่ะครับจะไปไหนล่ะครับ
พี่ก็กำลังจะเอาขยะไปทิ้งเหมือนกันแต่ว่างานบ้านของพี่เนี่ยยังไม่เสร็จเลยสิ พร้อมพี่ฝากหน่อยแล้วกันนะ
อ๋อได้ครับพี่ผมก็จะไปทางนู้นเหมือนกันครับ
ขอบใจมากๆนะพร้อม
เอาพร้อมหวัดดีจ้ะ
โอ้ยต้น
สวัสดีเอาดากลับมาแล้วเหรอ
อืม นี่มันขยะบ้านเรานี่ พี่หลิวคะ ทำไมพี่เนี่ยต้องให้พร้อมเอาขยะบ้านเราไปทิ้งด้วยล่ะคะ พี่ใช้ดาก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องไปรบกวนคนอื่นเขาแบบนี้เลย
ดาเขาไม่ได้เรียกว่ารบกวนเขาเรียกว่าฝากต่างหากล่ะ
แล้วมันใช่เรื่องที่ต้องมาฝากกันไหมล่ะคะ เอาจริงๆนะ ดาไม่เคยเห็นพี่เนี่ยมีน้ำใจอะไรกับพร้อมเขาเลย ส่วนมากก็มีแต่จะเอาเปรียบ
ก็วันนั้นไงพัสดุเขามาใช่ไหมเขาไม่อยู่บ้านพี่เนี่ยก็ไปรับแทนแถมไม่พอนะจ่ายเงินให้เขาก่อนอีกต่างหาก
พี่หลิวคะ ที่วันนั้นพร้อมออกไปจากบ้านเนี่ยเพราะว่าเขามีธุระด่วน แต่เขากลับมาเขาก็เอาเงินให้พี่เราไม่ใช่หรอคะ ไม่ได้ให้พี่จ่ายฟรีๆสักหน่อย แล้ววันนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ได้ยุ่งด้วย แล้วทำไมพี่ไม่เอาขยะไปทิ้งเองล่ะคะ ที่พี่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะความขี้เกียจล้วนๆเลย
ดาฉันเป็นพี่แกนะทำไมแกพูดแบบนี้คนอื่นเขาอะไม่เห็นจะว่าอะไรเลยแกจะโวยวายทำไมอะฮะ โอ๊ย
พร้อม ปิดเทอมแล้วนี่ไม่กลับบ้านเหรอ
อ๋อไม่นะช่วงนี้ฉันยุ่งๆอ่ะ
เออนี่ วันนี้บ้านฉันเนี่ยกินหมูกระทะด้วยนะ มากินด้วยกันไหม กินด้วยกันเยอะๆเนี่ยสนุกดีออก
เออไม่เป็นไรหรอกคือว่าฉันเกรงใจอ่ะ
เอาเถอะนะพร้อมมากินด้วยกันเถอะ แต่ว่าถ้ามากินนะพกหมูมาสักโล2 โลก็ดี ถ้ามากินเฉยๆเนี่ยมันก็ดูไร้มารยาทอะ
พี่หลิวคะ เราชวนพร้อมเขามากินหมูกระทะที่บ้าน ทำไมต้องให้พร้อมไปซื้อของเข้าบ้านด้วยล่ะคะ
เอ้าก็พี่พูดความจริงอะดา
ได้ครับพี่หลิวเดี๋ยวผมซื้อเนื้อหมูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะรีบตามไปครับ
ได้จ้ะรีบๆมาล่ะพี่หิวจะแย่ละ
ได้ครับพี่
เฮ้ยว่านอนสอนง่ายจริงเลย
พี่หลิวคะ เรียกพร้อมมากินได้แล้วนะคะ ญาติก็ไม่ได้กลับไปหา แถมไม่พอต้องมาซื้อของแพงๆให้พวกเรากินอีก
ทานให้อร่อยนะครับหมูเนี่ยผมหมักให้แล้วส่วนผักผมก็ล้างให้ดีแล้วนะครับ พี่กับดาเนี่ยทานกันเลยนะครับ
พร้อมมานั่งทานด้วยกันก่อนสิ
เธอทานกันเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเอาของว่างมาให้ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไก่ทอดด้วยนะเธอจะเอาไหม
ไม่เอาแล้วจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้ว พี่หลิวคะ ทำไมพี่เนี่ยถึงปล่อยให้พร้อมเขาทำคนเดียวล่ะ มาเนี่ยรู้สึกอายมากเลยนะคะ
นี่ดาอย่างแกเนี่ยจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ
แกร้องให้ตายพ่อแม่ก็ไม่กลับมาหรอก แกมันตัวซวย ที่ทำให้พ่อแม่ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะแกไม่ใช่น้องชายฉันอีก
ขอโทษครับพี่ ผมผิดเองครับ ที่ให้พ่อกับแม่ไปหา เรื่องทั้งหมด มันเป็นเพราะผม
พร้อม อย่าโทษตัวเองเลย คิดซะว่าพ่อแม่เนี่ย ไปสบายแล้วนะ
ครับพี่
พร้อมหลังจากนี้เนี่ย มีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกได้นะ สู้ๆนะ งั้นพี่ขอถามหน่อยละกัน ถ้าวันหนึ่งเนี่ยแกไม่เหลือใคร อยู่ตัวคนเดียว แล้วจู่ๆเพื่อนบ้านเนี่ยก็คอยช่วยเหลือและชวนแกทานข้าว แกจะรู้สึกยังไง
ถ้าเป็นดานะคะ ดาก็คงรู้สึกดีใจ และก็อยากจะตอบแทนเขา ที่เขาเนี่ยทำให้เราเหมือนคนในครอบครัว
แกรู้ไหมพร้อมเขาอยู่ที่นี่ ไม่มีพ่อแม่แล้วก็อยู่ตัวคนเดียว แม้แต่ญาติพี่น้องเนี่ยก็ไม่เคยมาหาเขาเลยนะ มีแต่เรานี่แหละที่คอยพูดคุยแล้วก็ชวนเขามาทานข้าว พร้อมเขาก็คง อยากจะทำให้เรา เหมือนตอนที่ทำให้พ่อแม่นั่นแหละ ดาเรื่องแบบนี้นะ ถ้าไม่เจอกับตัว ไม่รู้หรอกนะว่ามันเคว้งคว้างขนาดไหนอะ
ค่ะ ดาเข้าใจแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะ
คุยอะไรกันล่ะครับ อ้าว นี่พี่ยังไม่ได้กินเหรอครับ พี่ครับ ผมบอกแล้วไงครับว่าให้กินก่อนเลย
งั้นมานั่งกินพร้อมกันเลยดีกว่า
ใช่พร้อมมานั่งกินด้วยกันสิเร็ว
ครับ
ดาแกก็เหมือนกันนะกินเยอะๆเลย
ได้ค่ะ กินเลย